สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาก่อไฟย่างหมูกันนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปหมักหมูกันเลยจ้า อันนี้ก็หมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไปย่างกันนะคะพี่ๆ ไปกันเลย ย่างหมูกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะคะพี่ๆ วันนี้เมนูหมูย่างนะคะ เมนูหมูย่าง เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มรอกันเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ จิ้มเสร็จแล้วเรียบร้อย หมูเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาทายอีกทีนึงนะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เหลือที่กำลังย่างอยู่นะคะพี่ๆ อันนี้ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันนะคะพี่ๆ นี่มันก็จะต้องเป็นแบบนี้นะ จิ้มเข้าไป ได้แบบนี้มานะคะทุกคน มาค่ะทุกคน <laughs> ขออนุญาตใช้มือหยิบให้ดูเลยนะคะ อร่อยมาก แซ่บๆ ไปกันเลยจ้า